ถือว่าถือว่าเริ่มต้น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 ไม่เป็นไร ตึ๊บตึ๊บสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ จี ที เอ Roleplay วันนี้พบกับผม Neo Armstrong Psycho Jet Armstrong นะครับหรือว่าแซมสันใส่ซุ่มนั่นเองนะฮะวันนี้ผมจะมาเปิดกาชาปองนะฮะห้าสิบลูกห้าสิบลูกนี้ก็คือราคาห้าร้อยบาทนะครับอันนี้เป็นของเซิร์ฟ XNcity นะครับผมอ่าส่วนเซิร์ฟนี้ก็พวกผมก็อยู่กันทั้งแก๊งเลยนะฮะส่วนใครที่อยากจะเล่นก็เข้ามาสอบได้นะครับสอบไม่ยากฮะไม่ค่อยเคร่งมากสักเท่าไหร่นะครับวันนี้ผมจะมาเปิดห้าสิบกล่องดูซิว่าจะได้อะไรบ้างตอนนี้ผมอยู่กับ
หนูเหลืออีกยี่สิบห้าลูกตอนนี้เซล็ล์สมองกำลังช่วยคิดอยู่ว่าจะบนอะไรเพื่อให้หนูได้อีกลูกหนึ่ง
อ่าหนูหมึกแล้วก ลุงชัยนะครับผมนี่ตอนนี้เขาบ่นอยู่
ได้อีกรถอีกคันหนึ่ง
พอแล้ว
เป็นไงกาชาปองเป็นไงบ้าง
หนูได้รถมาคันหนึ่ง
รถอะไรอ่ะ
รถสองร้อยโล
เฮ้ยเอาเรื่อง แล้วลุงชัยอ่ะลุงชัยอ่ะ
โอ้ หนูไม่อยากเล่าเลย
ผมได้คันหนึ่ง
รถรถสองร้อยโล
นักเก็ตอะเต็มรถกูเลยเนี่ย
<laughs> นี่นี่นี่เดี๋ยวผมก็กำลังจะเปิดห้าสิบลูกมาดูว่าผมจะได้อะไรบ้างขอบูชาก่อนแป๊บนึงเปิดก่อนอ่ะลูกแรกมาดูกันดีกว่า
<laughs>
ปั๊บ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  เป็นไง แม่งได้หนัง ถือว่าถือว่าเริ่มต้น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 ไม่เป็นไร ตึ๊บตึ๊บไปอีกไปอีก รถสองร้อยโลอยู่ข้างหน้า อีกกระจึงเดียวก็ได้รถสองร้อยโลแล้วโอ้เอ้ย อะไรครับเนี่ย ไม่เป็นไรเอาไหมเอาไหมใกล้แล้วใกล้แล้วเมื่อกี้เกือบเกือบเกือบไป อือหือหิวแหละ ผมผมผมเชื่อว่าท่านเทพหิวแหละ ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวกดให้มันหมุนอัตโนมัติเลยดีกว่าห้าสิบลูกยาวๆไป อ่าท่านเทพหิวแหละจริงๆอ่ะโอเคเปิดอัตโนมัติไปเลย หวังว่าจะมีอะไรดีๆให้เรานะ ปึ๊บปึ๊บเหล็กแท่งเฮ้ย ผมต้องการ ใช้ตีรถอยู่พอดีโอเคถือว่าถือว่า ห้าแท่งโอเคได้อยู่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืมคุกกี้กับกาแฟหิวดูแล้วถ้าจะหิว ปึ๊บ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 ไข่ก็เฟสมาจังเลยเนี่ยฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าแป๊บหนึ่งขอไปปิดเฟซก่อนโอเคลุยกันต่อ เปิดกันไปยาวๆ ตึ๊บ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  เฮ้ย ได้เสร็จบูปินก็โอเคนะได้อยู่นะ อืมส่วนใครที่อยากเล่นเซิร์ฟนี้มาเจอกันได้นะครับ เอ็กซ์ เอ็น นะ เอ็กซ์ เอ็น เอ็กซ์ เอ็น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหแหลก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  อันนี้เป็นส่วนผสมของ ยาเสพติด อ่า ถ้าปล่อยขายก็น่าจะมีคนเอาอยู่ อ่ะเรื่อยๆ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 เหล็ก ปึ๊บ เหล็กแท่งอีกห้า ก็ก็ดีก็ก็ดีก็ดี อุ้ยอุ้ยรถรถรถ บี เอ็ม ผ่านหน้าไปเมื่อกี้ อุ้ย บี เอ็ม ผ่านหน้าไป ปั๊บปั๊บปูนซีเมนต์ อ่ะโอเคเอาไว้ตีอาวุธโอเคปูนซีเมนต์ต้องการเอาไว้ตีอาวุธสวยได้อยู่ไม่ต้องไปจก ไม่ต้องไปจกเองให้เหนื่อย หนัง หนังนี่ก็น่าจะเอาไว้ตีอาวุธได้อยู่ได้อยู่ถือว่าโอเคของของน้ำเงินน่ะคือได้อยู่ถือว่าโอเคอยู่ ปึ๊บ อ่าเอเนไออันนี้อันนี้ก็ดีอันนี้ Energy Drink เอาไว้วิ่ง ตึ๊บตึ๊บ เอ้ยทองห้าแท่ง เฮ้ยโห บี เอ็ม บี เอ็ม ต้องมาแล้วล่ะ บี เอ็ม บี เอ็ม ลูกจ๋า บี เอ็ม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  มาโผล่แต่ก็ไม่มาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหลืออีกสามสิบสี่ครั้ง สบายยาวๆกันไป ตึ๊บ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  อ่าโอเคหิวแหละคือเราหิวอยู่ตอนนี้เราหิวอยู่ หรือว่าเราไปเราไปกินข้าวปะ เดี๋ยวนะ เราไปกินข้าวดีกว่าเดี๋ยวให้มันจบตานี้เราไปกินข้าวเงินแดงเงินแดงเงินแดงเออโอเคสวยต้องการ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน อู้ท่านเทพท่านเทพท่านเทพเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอกินข้าวก่อน จงบูชาท่านเทพท่านเทพจงสถิตในตัวข้า
พรุ่งนี้อ่ะพี่รู้หรือยังว่าหนูอ่ะ
ขอให้ข้า ได้รถ สองร้อยฮะ
จะต้องเจออะไรพรุ่งนี้
เจออะไร
หนูไปบนบานศาลกล่าวไว้อ่ะ
เอาเหรอเฮ้ยนี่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 
ใช่หนูถึงได้รถมาเนี่ยหนูถึงได้รถมาเนี่ย
โอ โอเคโอเคโอเคมามาพี่พี่จะขอ
พี่อ่ะพี่ต้องไปรู้จักบนบานศาลกล่าวบ้างนะ
นี่นี่นี่พี่จะขอส่วนบุญส่วนกุศลจากหนูเดี๋ยวพี่จะเปิดต่อโอเครอ
โอ้โหส่วนบุญส่วนกุศล
อ่านั่งนะนั่งนะ
หนูเป็นอะไรวะเนี่ย
เออนี่แหละนี่แหละนั่งนั่งอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละมันต้องมาให้พี่สักคันแหละมา
เออ
เฮ้ยถือว่าเกือบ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 ได้เพชรเมื่อกี้ เออพี่ว่าท่านเทพน่าจะหิวแหละชุดกับกาแฟเนี่ยคุกกี้เนี่ย
พี่รู้ไหมว่าหนูไปบนว่าอะไร
บนว่าอะไร
หนูบอกว่าพรุ่งนี้หนูต้องไปบวชชีนะ
อ๋อบวชชีก็เลยได้
ใช่ หนูไปบนว่าพรุ่งนี้หนูต้องนุ่งขาวห่มขาวพูดจาไพเราะเพราะพริ้งเป็นคนดี
อ๋อพูดจาไปแล้วอ๋อ
แล้วก็ต้องโกนหัวด้วย
อ๋อโอเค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 
พี่ลองบนบ้างไหม พี่สนใจจะมาร่วมวิปัสสนากับหนูไหม
อ้าวโอเคพี่ต้องไปบนที่ไหนอ่ะ
บนนี่ไงน้ำพุนี่ไง
อ๋อบนกับเจ้าผู้เหรอโอเค
ศักดิ์สิทธิ์สุดแล้ว ใช่
เอ่อพรุ่งนี้เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าผมได้รถนะท่านท่านน้ำพุแห่งความเยาว์วัย เอ่อข้าน้อยจะไปโกนหัวนะ นุ่งขาวห่มขาว
เออ เออ
วิปัสสนาเอ่อกับหนูหมึกนะ
เออ เออ
เออ เป็นเวลา
หนึ่งวันสตรีม
หนึ่งวัน stream
ใช่
อ่าโอเคผมจะเดินจงกรมผมจะเดินแบบวิปัสสนาพูดจาไพเราะ
ถูกต้อง
เอ่อไม่ไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครไม่ทำงานไม่ทำอะไรเลยผมจะ
ถูกต้อง อืม
เดินออกออกเดินป่านะออกไปภูเขาอะไรอย่างเงี้ยโอเคนะโอเคโอเค
อืม อืมอืม
ตามนั้นตามนั้นโอเคมามาเปิดต่อเปิดต่อ
ได้
โอเคทุกคน
ขอให้ได้ ขอให้โดน
สาธุ
หนูอยากมีเพื่อนไปวิปัสสนา
โอเคเราบนไปแล้วหวังว่าเราจะได้นะ
พี่ลุง
อ๋อเราออกเดินทางเราต้องมีเบอร์เกอร์ด้วยอ่ะ อ่ะไป ที่ผ่านแล้ว ถ้าสมมติว่าคุณได้รถเนี่ยคือคุณต้องไปวิปัสสนาใช่ไหมเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ย ปั๊บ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  นะวิปัสสนาก็วิปัสสนาค่ะขอให้ได้อ่ะ โอ้ยเอากล่องซ่อมเถอะเออเออ แล้วอันนี้ก็ได้อ่ะเฮ้ยแต่กล่องซ่อมจะคุ้มกว่านะกล่องซ่อมห้าอันเลยนะ เป็นยังไงเป็นยังไงดอกนี้อยากไปวิปัสสนานะครับเศษปูปิ้น เออ เครื่องเสียงติดรถยนต์ ไม่อยากได้อ่ะไม่อยากได้เครื่องเสียงอ่ะเครื่องเสียงได้แล้ว ปั๊บเงินแดง โอ้ท่านเทพไม่ออกเลยอ่ะท่านเทพไม่มาเลยอ่ะ
ใช่เหรอ
เออเดี๋ยวใกล้แล้วใกล้แล้ว
รู้ไหมตอนที่หนู ตอนที่หนู ตอนที่หนูเปิดอะหนูเปิดเพลงคอด้วย
อ๋อเปิดเพลงคอด้วย
เพลง เพลงลมหายใจเข้าลมหายใจออกดังดอกไม้บาน
อืมแต่ตอนนี้พี่ว่าหนูหิวแหละ
ใช่
นักเก็ตมาไม่พักเลยเนี่ย
<laughs>
พี่กินได้อีกประมาณ อ๋อการออกเดินทางไปวิปัสสนามันต้องมีกับข้าวไง
อ๋อใช
อ่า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 โอเคโอเคโอเค
่ ถูกต้อง แต่ถ้ามีรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู สักคันก็ดีใช่ไหม
อ่าใช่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 ขับขับเพื่อขับไปวิปัสสนา
เออ ถูกต้อง
อ่า ดูแล้วห่างไกลมากตอนนี้ ตึ๊บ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 โอ้โห ซามูไรเบอร์เกอร์ อีกสิบเก้าอัน ผมว่าดวงผมไม่มาว่ะ แต่จริงมันก็มีคนได้นะ แต่ผมว่าดวงผมเองอะดวงผมมันไม่ได้ว่ะ สิบโอ้เหลืออีกสิบแปดลูก จะได้ไหมเนี่ย ปึ๊บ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 เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นอะไรทองทอง ปูนซีเมนต์ไป อ่ะเงินแดงก็ได้ ป้าป้ามีของทองเปล่า ไม่มีของทองอ่ะเหล็กอ่ะโอเคอ่ะเหล็กก็เหล็ก อีกสิบหกครั้งทุกคน หวังว่าเราจะได้ มีของทองไปอู้หูของทองสองอันติดกัน โอ้เลยไปแล้วอ่ะ อีกสิบห้าครั้ง เครื่องเสียงติดรถยนต์ หวังว่าจะดีนะ ปึ๊บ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 จอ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 ขอทองดีกว่าโอเคทองห้าแท่ง รถยนต์จงมารถยนต์จงมาเพื่อไปนั่งวิปัสสนาอุ้ย จอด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 เออขอทองดีกว่าหนังเหรอวะ ลาลาลา ท่านเทพครับผมขอรถสักคัน อ่ะที่ซ่อมก็ได้อ่ะ อีกกี่กล่องวะเมื่อกี้ลืมดูอีกสิบป่ะ สิบหรือห้า เพชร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 อ่าโอเคกำลังต้องการเพชรโอ้เพชรห้าอัน จำเลยจำเลย ทองแดง เหลืออีกสิบกับเหลืออีกสิบกระปุกมาดูกันอีกสิบกระปุก น้ำมันเกลลอน มันได้เท่าไหร่วะน้ำมันเกลลอนทำไมมันเป็นของม่วง จะได้ไหมนะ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 คาเฟอีน อีกแปดกล่อง ปึ๊บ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 อุ้ย บี เอ็ม บี เอ็ม บี เอ็ม ผ่านหน้าไป ปั๊บ Energy Drink ปั๊บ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  โอ้ อีกหกไม่มาเลยว่ะท่านเทพน้ำตกสงสัยจะต้องเปลี่ยนท่านเทพแต่แต่ผมยังเชื่อมั่นในท่านเทพน้ำตกอยู่นะทุกคน ปึ๊บปึ๊บ อืมนึกว่าจะได้กาชาฟรี บี เอ็ม ผ่านหน้าไปหลายรอบแล้วนะ บี เอ็ม นะจอดได้แล้วมั้ง บี เอ็ม เงินแดงไปโอเคสวย เผื่อได้ตีอาวุธโอ้โหเงินแดงห้าพัน บี เอ็ม ธนาท่านเทพท่านเทพขอ บี เอ็ม โอ้ปูปิ้นสมบูรณ์ก็ยังดี จังหวะนี้จังหวะนี้ต้องมาคุณผู้ชม ผมว่าต้องมาต้องมา กล่องซ่อมบวกไปห้าไปดิ อีกสองครั้งมาอันนี้ อ๋อบูปินมัดแตงอยู่นี่ ไปอีกไปอีกไปอีกเออเออทองก็ยังดีครั้งสุดท้าย บี เอ็ม พอละ ไม่มีดวงเลยจ้า เรามาดูกันว่าเราได้อะไรบ้าง เรามาดูกันดีกว่าว่าเราได้อะไรบ้างโอ้เราได้ปูนซีเมนต์ไปสิบใช่ป่ะ เออเราได้เพชรมาห้า เออได้เพชรมาห้าอันแล้วก็ได้กล่อง ซ่อมมาสิบกาแฟคาเฟอีน แล้วก็ได้ Energy Drink เงินผิดกฎหมายมาห้าพัน แล้วก็ได้พวกนักเก็ตได้หนังมา อืม โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถือว่าดวงเราไม่มีเพราะว่ามันมันมีคนที่เขาได้อยู่อย่างเช่นอ่าน้องน้องหมึกน้องหมึกก็ได้ของไปนะน้องหมึกก็ได้รถสองร้อยโลไป ส่วนผมก็ยังไม่ยังไม่เข็ดแน่นอนเพราะว่าผมซื้อมา หนึ่งพัน เดี๋ยว เอาไว้เดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าส่วนคนที่อยากดูผมก็ผม live stream ทุกวันนะเวลาสองทุ่มมาเจอกับเซียนนีโอได้นะครับผมใช้ชีวิตแบบ โคตรเซียนนะ วิถีเซียนแบบวิถีเซียนจริงๆทำงาน เพื่อคาสิโนอย่างเดียว ไปนะครับผมจุ๊บๆไปเจอกัน See you สวัสดีครับ